เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูไอ้เฮงมันบอกมันไม่สบายปวดท้องกินเหล้าหรือเปล่าไม่รู้แต่มันไม่กินข้าวมาหลายวันแล้วจนหมดตังค์หรือยังไงเราต้องไปดูมันนอนตมเลยไม่รู้มันจริงหรือเปล่าไปดูมันดีกว่าไปตามมาตามข้าพเจ้ามา
เรียกมาดิ
เฮงเฮง
อืม
ไม่สบายเป็นไรวะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรแล้วทำไมไม่ไปทำงานอ่ะ
เจ็บหัว
ฮะ
เจ็บหัวไหม
ปวดหัว
เออ
เป็นไรถึงปวดหัว
ไม่รู้
มึงกินข้าวมั้งเปล่า
กินเหล้าเปล่า
ไม่กิน
ข้าวก็ไม่ได้กิน
ทำกิน
เหล้ากินเปล่า
ไม่กิน
เหล้าก็ไม่ได้กินข้าวก็ไม่ได้กิน เฮียมึง เขาบอกมึงไม่ค่อยกินข้าวมันเป็นไร เก็บเงินไว้ไหม ฮะ เขาบอกมึงไม่กินข้าวมึงถึงเป็นเงี้ย ใช่เปล่า วันนึงกินข้าวกี่มื้อ
มือตรงมือ
มื้อสองมื้อ
เอาเงินไปทำอะไรวะ
แล้วมันเป็นไรปวดหัวมึงกินมียากินยัง
พี่เอกินแล้ว
กินแล้ว
อืม
ไปหาหมอเปล่า
มึงตายนะเว้ยไม่พบหน้าลูกหน้าเมียนะเว้ย
มึงไม่ได้ไปหาเมียมึงแน่ถ้ามึงตายอ่ะ
ถ้ามึงไม่รักษาตัวเองไม่ดูเนี่ยเขาก็ไม่ไหวว่ะเดี๋ยวไม่กินข้าวไม่อะไรคนก็บอกมึงไม่กินข้าวกันนะ
มึงเล่นไปกินข้าวเลยไม่ไหวนะเฮง กวยต้องมาเสียตังค์รักษาพยาบาลอีกไม่คุ้มนะมึง มึงจะเหมือนตาเขียวไหมมึงคิดดูดีๆ
เอ้าแล้วก็นอน ดูข้าวก็ต้องกินกินข้าวก็ต้องกินนี่นี่ดิวะแต่มึงจะทำงานไหวได้ไงมึงไม่มีข้าวกิน ไม่กินข้าว นะพี่จอให้กูมาดูถ้ามึงไม่กินข้าวแล้ว ไม่สบายงี้เขาไม่ไหวนะเขาบอกให้พี่มาดู
เดี๋ยวเอามึงออกนะ
นะมึงต้องทำข้าวต้องกินพักไม่สบายอะไรเงี้ยพักได้แต่ไม่ใช่ไม่กินข้าวแล้ว ทำงานก็ไม่ไหวอะไรเงี้ยก็แย่ดิวะ มันเกี่ยวจากการไม่กินข้าวป่ะ ใช่ป่ะ
ใช่
เออ ไม่เอานะ
มากินข้าวกินขนมเป็นอะไรพี่
เออกินข้าวมึงไม่ใช่อะไรต้องกินข้าว
ดูตัวมันดิมาแม่งผอม
เออ
เห็นที่โครงแม่งติดเอดส์ปะเนี่ย
เอาแค่นี้นะไม่งั้นมึงตายนะกูบอกก่อนนะ
เออมึงไม่ได้ไปหาเมียหาลูกแน่
อืม ไม่เป็นไรนะ เออพรุ่งนี้ถ้าไม่นี่พาไปหาหมอข้าวกินด้วยกูจะให้พวกนี้ดู โอเคนะ
ครับพี่